แฟนบอลอาเซียนทึ่งหลังเห็นวิธีการเล่น บีจี ปทุม ทีมไทยบุกอัดทีมยักษ์ใหญ่จีนคาบ้าน ควันหลงหลังเกม เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพย์ออฟ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำทัพโดยชนาธิปสรงกระสินธ์บุกอัดเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่จ่าฝูงไชนีสซุปเปอร์ลีก สามประตูต่อสอง ทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ไชนีสซุปเปอร์ลีก ทีมแห่งความหวังบนเวทีเอเชียต้องร่วงตกรอบ เอ เอฟ ซี Champions League ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนที่ทึ่งหลังเห็นวิธีการเล่นของ บีจี ปทุม มหัศจรรย์มากไทยแลนด์ ชอบมากการ killer pass จากหมายเลขสิบแปด ขอแสดงความยินดีกับทีม บี จี ที่ทำผลงานได้ดีจากแฟนกัมพูชา เล่นได้ดีมาก บี จี ชนาธิปเก่งที่สุด คลาสไทยจริงๆ สโมสรยุค บี จี ปทุมยังมีดีโอโก้ด้วย สโมสรนี้ไม่ธรรมดาเลย สโมสรอื่นยังตามหลังอีกมาก ผมหวังว่าการแข่งขันในอินโดนีเซียจะเป็นเหมือนไทยลีกนะครับ มุ่งไปในทิศทางนั้นอย่างมืออาชีพจริงๆจากแฟนบอลอินโดนีเซีย ชนาธิปหมายเลขสิบแปดสุดยอดมาก ขอชื่นชม บี จี คลับในการแข่งขันที่โดดเด่น สโมสรประเทศไทยทีมรอบแบ่งกลุ่มสาม อันดับหนึ่งในลีกอาเซียน ชนาธิปยังคงเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของอาเซียน เขาอยู่ในระดับท็อปของเอเชีย ไม่ว่ายังไงคุณภาพของไทยลีกยังเป็นที่หนึ่งในอาเซียน ผมภูมิใจมากจากแฟนเวียดนาม เบอร์สิบแปดชนาธิปเล่นดีจริงๆยินดีด้วย บี จี พวกคุณเก่งมาก ผู้เล่นทุกคนทำงานได้ดี การต่อสู้ในเกมต่อไป แมตช์ดูเดือดอย่างที่คาดไว้ ขอแสดงความยินดีกับ บี จี ปทุมที่ชนะ เกมดีของไทยแลนด์ สุดยอดมากไทยแลนด์ ชนาธิปยอดเยี่ยมมากๆ ในรับจีนไม่สามารถจะป้องกันชนาธิปได้เลย ยินดีด้วย บี จี พวกคุณเก่งมาก ผู้เล่นทุกคนทำงานได้ดี สู้ต่อไปจากเวียดนาม ตอนนี้มีตัวแทนของไทยใน เอ เอฟ ซี Champions League กี่ทีมแล้ว เก่งมาก บี จี ขอแสดงความยินดีกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ชี้เป้าสนามฟุตบอล ลายเส้นลิขสิทธิ์แท้จากผู้วาดกัปตันซึบาสะ สี่ จุดในกรุงเทพและปริมณฑล จากโครงการ Dream Stadium และนี่คือทั้งสี่สนามในโครงการ Dream Stadium ของสี่ชุมชนได้แก่ ชุมชนกุฏิจีน ชุมชนแฟลตห้วยขวาง ชุมชนเชื้อเพลิง และชุมชนเคหะคลองหก ถ้าคุณอยากไปเห็นด้วยตาตัวเองว่าสวยแค่ไหน เราปักหมุดเอาไว้ให้แล้ว อย่าลืมไปถ่ายภาพเช็คอินกันไว้ได้ตามนี้เลยหลังจากทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ภายใต้การกุมบังเหียนของอิสระซิทโล เข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุเกิน ยี่สิบสาม ปี ในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ ต้องเจอกับอินโดนีเซียรองแชมป์กลุ่ม บี ล่าสุด กิติชัยใยดี แบ็คขวาจากสมุทรปราการซิตี้ออกมาเปิดเผยว่า ผมตั้งใจมากกับเกมวันพรุ่งนี้ เพราะส่วนตัวแล้วมีเป้าหมายอยากพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้ เพราะตอนที่ผมเล่นทีมชาติไทย ยู สิบห้า และ ยู สิบหก ทำได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้น ผมเลยตั้งใจกับรายการนี้ อย่างไรก็ตามฝากแฟนบอลทุกคน รวมถึงกองเชียร์สมุทรปราการซิตี้ตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับ บอลหญิงฟิลิปปินส์ตั้งโค้ชใหม่ดีกรีไม่ธรรมดา สมาคมฟุตบอลฟิลิปปินส์บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับมาร์ค ทอกาโซ กุนซือชาวออสเตรเลีย เข้ามาคุมทีมฟุตบอลหญิงของฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อย โดยไม่ได้ระบุระยะเวลาของสัญญา หลังจากที่กุนซือรายเก่า อเลน ซาซิส ได้อำลาทีมไป เมื่อจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์ตกรอบแรก โดยในรายของมาร์ค ทอกาโซ โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการคุมทีมหญิงเวสเทิร์นยูไนเต็ดก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรอบแกรนด์ไฟนอลของฟุตบอลหญิงเอลีก และได้รางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของเอลีกหญิงไปครองอีกด้วย นำมาซึ่งการคุมทีมชาติฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ ทอกาโซได้ดึงเอาผู้ช่วยโค้ชคู่ใจ แอนดรู ดูแรนเต้ ตำนานนักฟุตบอลเอลีกของออสเตรเลีย ซึ่งลงเล่นในลีกไปกว่า สามร้อยห้าสิบ นัด เคยคว้าแชมป์เอลีกกับนิวคาสเซิลเจ็ตเมื่อปี สองพันแปด ทอกาโซกุนซือป้ายแดงของทีมแข้งมือเนื้ออ่อนกาตาล็อกได้ออกมาเปิดเผยว่า เหมือนวันที่เป็นจริงที่ได้โอกาสคุมทีมชาติฟิลิปปินส์ตนไม่สามารถทิ้งความฝันอันนี้ได้เมื่อได้รับข้อเสนอ ฟิลิปปินส์ได้สร้างผลงานที่น่าทึ่งในฟุตบอลโลก และมั่นใจว่าจะสามารถเข้าไปพัฒนาพวกเขาให้ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต โค้ชง้วน ชื่นชม บี จี บอกทุ่มเททำงานหนักจนได้เข้ารอบ เอ เอฟ ซี Champions League ผอ. บี จี ปทุมยกผลงานของทีมสุดยอด หลังสร้างปาฏิหาริย์บุกคว่ำเซี่ยงไฮ้ ตีตั๋วลิ่วบอล เอ เอฟ ซี Champions League ชมอิกอร์เซเกเยฟระเบิดแฮตทริก ปลดล็อกความมั่นใจก่อนลุยต่อในไทยลีก ขอบคุณแฟนบอลที่ช่วยสร้างพลังให้ทีมเข้ารอบ หลังจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม บุกไปเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี ตัวแทนจากจีน ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้ The Rabbit ลุยทางผ่านไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จตามเป้า ล่าสุด สุรชัยจตุรพัทรพงศ์ ผู้อำนวยการของทีมออกมาสัมภาษณ์ถึงชัยชนะนัดนี้ว่า มันเป็นเกมที่ยากสำหรับทีมเยือนอยู่แล้ว วันนี้นักเตะเราทุ่มเทและมีการเตรียมความพร้อมมาอย่างหนัก และเราก็ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ เกมนี้เราให้อิกอร์เซเกเยฟได้เล่นตำแหน่งที่เขาถนัด ก็ต้องขอบคุณนักเตะคนอื่นที่ช่วยกัน support เขาจนสามารถทำได้ถึงสามลูกในวันนี้ เป็นการเรียกความมั่นใจให้ได้ ก่อนที่เขาจะกลับมาเล่นในเกมลีก ต้องขอบคุณแฟนบอลกว่า เจ็ดสิบ ชีวิต ไม่เยอะแต่มีพลัง ช่วยให้ บี จี ทำผลงานสู้จนได้เข้ารอบในวันนี้ ขอบคุณแฟนบอลทุกคน ชลบุรียังต้องลุ้นมูรินโลเฟตาสยิงโปลิศเทโลหลังชวดสองนัดแรก ชลบุรี เอฟ ซี ทีมดังในศึกไทยลีกภายใต้การคุมทัพของมาโกโตะเทกุระโมริ ยังต้องลุ้นมูรินโลเฟตาสกองหน้าตัวใหม่ชาวบราซิเลียนลงช่วยทีมในเกมออกไปเยือนโปลิศเทโลสุดสัปดาห์นี้หลังเจ้าตัวพลาดลงสนามมาแล้วสองนัดเนื่องจากมีปัญหาเรื่องดวงตา ล่าสุดเทกุให้สัมภาษณ์ถึงอาการบาดเจ็บของเฟตาสว่า เขามีปัญหาเรื่องของกระจกตาซึ่งไม่ได้อยู่ซ้อมกับทีมมาสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ล่าสุดไปเช็คกับแพทย์มาอาการดีขึ้นเกมกับขอนแก่นยูไนเต็ดก็เข้ามาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมแล้วเราหวังว่าจะต้องเช็คอาการเขาอีกครั้งก่อนเจอกับโปลิศเทโล เอฟ ซี ว่าพร้อมลงสนามหรือไม่ สำหรับมูริโลเฟตาสกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด เพิ่งย้ายมาจากชาเปโคเอนเซ่ทีมดังในลีกบราซิลมาร่วมทัพชลบุรี เอฟ ซี ยังไม่มีชื่อลงช่วยทีมในเกมลีกเลยสองนัดที่ผ่านมา โดยนัดตัดไปฉลามชลจะออกไปเยือนโปลิศเทโล เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา โค้ชอั๋นสู่ฮกการท่าเรือสู้ไม่ถอยเสียดายพลาดหนเดียวทำล่วงแชมเปี้ยนส์ลีก สุรพงษ์คงเทพ ออกมาสู่ฮกแข่งการท่าเรือ เอฟ ซี ว่าสู้สุดใจแล้ว แม้จะอดลิ้วแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างน่าเสียดาย ชมปอลูกทีมแสดงคาแรคเตอร์ที่ไม่ยอมแพ้ พอใจฟอร์มนักเตะต่างชาติทุกคนหวังต่อยอดกลับมาล่าแชมป์ไทยลีกต่อ ควันหลงหลังจากที่ท่าเรือบุกไปพ่ายกับเจ้าเจียง เอฟ ซี วูดวิด หนึ่งต่อศูนย์ ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้ทัพสิงห์เจ้าท่าต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย ล่าสุดสุรพงษ์คงเทพกุนซือใหญ่ของทีมออกมาเปิดเผยหลังจบเกมว่า เป็นอีกเกมที่เรามีโอกาสสร้างสรรค์เกมรุกและมีโอกาสเยอะมากในครึ่งหลังแต่เราผิดพลาดแค่ลูกเดียวแล้วก็เป็นประตู แต่ไม่เป็นไรต้องชมนักฟุตบอลของเราที่พยายามเอาประตูกลับมาแต่ไม่เป็นผล สิบนาทีแรก เราค่อนข้างเสียกระบวน เราโดนเขาวางยาวจากนั้นนักเตะค่อยๆปรับตัวได้ พอมาครึ่งหลังเราเน้นการครองบอลมากขึ้น เน้นเสียให้น้อยลงเพื่อสร้างโอกาสทำประตูเราจึงทำได้ดี อย่างที่บอกเราเสียแค่ลูกนั้นที่เขามีโอกาสยิงแค่ลูกเดียวแล้วก็เป็นประตูมันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย คนนั้นยังกล่าวปิดท้ายอีกว่าทีมเราทั้งไทยและต่างชาติซ้อมด้วยเทคนิคกันตลอดก็ไม่ได้เป็นปัญหาถือว่าวันนี้ต่างชาติของเราทำได้ดี สื่อจีนสะดุ้งโค้ชทีมชาติจีนจะรับมือทีมชาติไทยแบบไหน สื่อของจีนออกมาวิเคราะห์ถึงเกมหลังเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟที่เซี่ยงไฮ้พอร์ตเปิดบ้านพ่ายกับ บี จี ปทุม สองประตูต่อสาม ส่งผลให้มีความกังวลใจไปถึงความน่าจะเป็นในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จีนอยู่ร่วมสายเดียวกับทีมชาติไทย โดยสื่อระบุว่าทั้งสองทีมอุดมไปด้วยผู้เล่นทีมชาติในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะเจ้าถิ่นที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ในเกมรับเป็นผู้เล่นทีมชาติจีนที่ถูกใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง